สุดยอดสัปดาห์นี้ เมื่อจิมโดนสลัดรัก ส่วนโบจะแจ้งเกิด
เพราะฉันดำนี่ไงผู้หญิงเลยทิ้งฉันเนี่ย ต่อไปเนี่ยฉันอ่ะจะไม่ดำอีกแล้ว
พี่เขาเป็นคนในวงการเขากำลังจะผลักดันฉันด้วย
ฉันจะปั้นให้เธอเป็นซุปตาร์
ไม่มีการออดิชั่นไม่มีอะไรเลยเหรอคะ
โจรโรคจิต
ช่วยด้วย
จะมีใครช่วยโบหรือไม่ ติดตามได้ใน สุดยอด เสาร์ที่ แปด ตุลาคมนี้ บ่ายสามโมงเป็นต้นไป สุดยอดสัปดาห์นี้ เมื่อจิมโดนสลัดรัก ส่วนโบจะแจ้งเกิด
เพราะฉันดำนี่ไงผู้หญิงเลยทิ้งฉันเนี่ย ต่อไปเนี่ยฉันอ่ะจะไม่ดำอีกแล้ว
พี่เขาเป็นคนในวงการเขากำลังจะผลักดันฉันด้วย
ฉันจะปั้นให้เธอเป็นซุปตาร์
ไม่มีการออดิชั่นไม่มีอะไรเลยเหรอคะ
โจรโรคจิต
ช่วยด้วย
จะมีใครช่วยโบหรือไม่ ติดตามได้ใน สุดยอด เสาร์ที่ แปด ตุลาคมนี้ บ่ายสามโมงเป็นต้นไป